สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีตอนเช้าๆนะครับ อ่ะเช้านี้ครับพี่จ่าปทุมราชครับพาพี่พาน้องครับมาเบิงงัวแม่ลูกนะครับกับงัวท้องครับพี่น้องอยู่กับน้องนิดครับสวัสดีครับน้องนิดครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะมื้อนี้ครับกะสิแบ่งปันทั้งหมดสามโตน้องนิดเนาะ
ค่ะ
นะครับเป็นงัวแม่ลูกโคมหนึ่งครับตอนหนาพี่น้องครับขึ้นแล้ว <laughs> กับงัวท้องอีกตัวนึงนะครับด้านหลังพี่น้องอาจจะขึ้นแน่มืดแน่เด้อพี่น้องเด้อนะครับพายุกำลังมาน้องนิด
ค่ะ
อ่ะชมต่อครับพี่น้องเมื่อกี้นี่ลูกเป็นโคมแม่นะครับแม่เป็นสัตว์แห้งนะครับเป็นสัตว์มาเศร้านี่นะครับอ่ะมือนี้ครับแบ่งปันสองชุดครับอ่ะน้องนิดนะครับเพิ่งก็นำงัวมาจากบ้านหน้าแต่ตำบลหน้าแต่อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนะครับไปแบบเร็วๆน้องนิดเนาะ
ค่ะ
สามีแดดพี่น้องอู้ลูกห้ามแห้งเป็นลูกชายของเจ้าทศพลนะครับวัยหกเดือนแม่เป็นงัวลูกแรกอ้วนๆหนาๆนะครับกับงัวทองอีกหนึ่งตัวอ่ะเบิ่งแต่ละชุดน้ำกันราคาส่งฟรีจากจากกิโลครับน้องนิดครับ
สองร้อยโลค่ะ
สองร้อยกิโลทุกชุดเลยเนาะ
ค่ะ
อ่ะเบิ่งแม่ลูกก่อนครับพี่น้องนี่ครับโอ้ยลูกเป็นพ่อพันธุ์ใดครับโคมแรกครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวผู้นะครับลูกไส้เพิ่นนะครับเป็นลูกไส้ของเจ้าทศพลนะครับวัยหกเดือนนะครับแม่ก็เป็นงัวลูกแรกนะครับเป็นสัตว์มาเศร้านี่เนาะ
ค่ะ
นะครับกำลังโคมลูกโคมเต่าอยู่พี่น้อง
<laughs>
แม่ลูกลูกตัวผู้ครับโคมนี่เปิดจากบาทตรงนี้
สองหมื่นเจ็ดค่ะ
สองหมื่นเจ็ดพี่น้อง
ค่ะ ต่อได้ค่ะ
ต่อได้ นะครับต่อได้ ผู้ใดหาพอพันธุ์คุ้มฝูง พี่น้องเมืองสีเนื้อหนังนะครับพี่น้องโอ้แดงเข้มแห้ง มาส่งลูกคักแท้
ค่ะส่งลูกดีค่ะหนังหนาพร้อม
เป็นงัวที่สดและก็อ้วนทั้งแม่ทั้งลูกครับพี่น้องสองหมื่นเจ็ดพันนะครับค่าโทษค่าถอนประกันให้สิบห้าหมื่นน้องนิดเนาะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับนี่แม่เพิ่นกะหนังหนาดีนะครับ เป็นสัตว์เด้อพี่น้องโค้มลูกกูเมื่อกี้นี่แม่ไอ้ลูกก็โค้ม ก็ปล่อยเชือกในโค้มเลยนี่
ค่ะ
อ่ะแม่มันสูงอะไรตรงนี้
ร้อยสามสิบสามค่ะ
ร้อยสามสิบสามบวกลบครับว่าลูกแรกนะ
ค่ะลูกแรกค่ะ
ลูกแรกครับอ่ะเบิ้งแม่เพิ่นกีบหูดำจมูกดำนะครับพี่น้อง เอานะครับลูกไส้ของเจ้าทศพลครับมีใบมีหลอดได้พี่น้องโอ้คึมละ นะครับเป่าไทยเกิดเดือนมีนา โอ้ยมาเนื้อหนังดีแท้
เนื้อหนังดีค่ะหนังหนาพร้อม
นะครับหนังหนาทั้งแม่ทั้งลูกครับเอากะแม่เพิ่นสิมีตรงนี้น้อยๆจุดหนึ่งเดี๋ยวให้เบิ่ง
ค่ะ
อ่าฟังกระดูกฟังฟังขวามันบ่
ค่ะ
ฟังขวาเพิ่นสุดสุดอ่าบ่สังเกตบ่เห็นเนี่ย
คันบ่สังเกตบ่เห็นค่ะน้อยๆหนึ่ง
มันอยู่อู้ลึกๆคุณพี่น้องมันมันจมลงไปนะครับอ่ะบ่เห็นเลย กันบ่กดเบิ่งบ่เห็นเห็นว่าเอออ่ะ
นี่ค่ะ ค่ะ
นี่ครับพอกินยาไปเห็นบ่บ่เห็น
บ่เห็นค่ะ ถ้ากินหญ้าเต็มๆบ่เห็นเลยค่ะ
บ่เห็นพี่น้องไม่น่าเกลียดนะครับเอา นี่เครื่องดำ พ่วงหางดำนุ่มสีเต่าอู้ใจลูกงามแห้งนะครับ อ่า ไฟออกสองเจ็ด
สองเจ็ดค่ะ ต่อได้ค่ะ
ต่อได้นะครับแม่สม สามารถสมโตได้มาแรงเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ
สมโตได้มาแรงสมหลอดได้บ่อื่นเศร้านะครับพี่น้องขอคนรับได้เด้อนะครับขอคนรับได้
ค่ะ
ขอคนรับได้แม่ลูกลูกตัวผู้นะครับแม่เพิ่นอ่า ส่วงสุดสั่นๆพี่น้องแทบจะบ่เห็นเลย
คันแม่นบ่เบิ่งคักๆบ่เห็นค่ะ
บ่เห็นจังไดกับบ่เห็นอยู่ข้างในครับพี่น้องอยู่ด้านใน
ค่ะ
นี่คือยังยังมาเสาเขายังมาแรงกินหญ้าบ่มีทางเห็นเต็ม
<laughs>
นะครับเล็บดีก็เท่าดีนะครับคู่นี้พานะครับพี่น้องกะอยากแยกอยากยกได้เบิดโทรมาหาน้องนิดได้เนาะ
ค่ะ โทรได้ค่ะแยกได้ยกได้ค่ะ
เพราะว่าหยังครับ เพราะว่าแม่เพิ่นมีตำหนิน้อยนึงค่าบ่ได้ขายกะตีตีเป็นเนื้อ
ค่ะ
อาจจะแยกเป็นเนื้อนะครับพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
ถือว่าซอยชีวิตเพิ่นไปเนี่ย เอา
ค่ะ
สองเจ็ดตอนนี้นะครับให้ไปน้ำกัน แม่ลูกลูกตัวผู้ครับลูกชายของเจ้าทศพล นะครับเนื้อเขามาให้แล้วหมื่นสี่แม่เพิ่นเป็นบ่
ค่ะ แม่นค่ะ
หมื่นสี่เนื้อเขาให้แล้ว แต่ว่าน้องนิดเพิ่นว่างัวยังสดอยู่เนาะ
ค่ะ ยังสดอยู่ค่ะอยากให้เพิ่นเอาไปเลี้ยงค่ะ
แล้ว ครับแล้วก็กระจายลูกจังสี่แล้วก็เพิ่นขึ้นพร้อม
ค่ะ
นะครับเอาปล่อยลูกเพิ่นหลด ปล่อยลูกเพิ่นเลยผมอยากให้ลูกเพิ่นไอ้โค้มโค้มแม่เพิ่น ผูกเชือกไว้ <laughs> อ่ะปล่อยธรรมชาติเพิ่นหลด นี่ครับลูกชายเพิ่นเด้อพี่น้อง นี่ครับโอ้ยลูกชายมาโผด เนื้อหนัง ครับควันจับมาปล่อยโผดเห็นป่ะพี่น้องผมบ่ได้ตัวมันขึ้น <laughs> ปล่อยมันเลย
<laughs>
นะครับอ่ะนี่ครับสามารถสมมาแรงได้เนาะนิดเนาะ
ค่ะ ได้ค่ะ
แม่มันขึ้นแม่มันขึ้นขึ้นอีหลีครับพี่น้องขึ้นอีหลี มาแรงสมโตเลยเลยนะครับนั่นโคมวะโคมลูกวะให้พี่น้องได้เบิ่งมาขึ้นอีหลี ครับตำรางสวยนะครับ นุ่มสีเต่าเล็บก็เท่าปกตินะครับแม่ลูกลูกตัวผู้ แม่เป็นสัตว์ตอนนี้เลยครับเป็นสัตว์มาเสาในน้องนิดเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ
ลูกชายของลูกชายของเจ้าทศพล นะครับ เป็นห้องไปเศร้าเจ็ดตรงฟรีจักกิโลครับ
ค่ะ ส่งฟรีสองร้อยโลค่ะ
สองร้อยกิโลนะครับ เอา นี่ครับเอาไปเลี้ยงนะพี่น้อง มีตำหนิจุดหนึ่งแต่ว่าก็บ่ได้น่าเกลียดนะครับบ่ คือบ่สังเกตคือบ่เห็นเลยบ่เห็น นี่ครับบ่เห็นเลยพี่น้องเห็นบ่ บ่เห็นมันอยู่ตรงไหนพุ่นนะครับ เอา ตัวชมแหละ เบิ่งได้หลายกินนมแม่บ่ โคบแล้วโคบหลายละเมื่อย
<laughs>
<laughs> อ่ะไปจูงแม่เพิ่นโชว์จังหน่อยครับว่าสิย่างได้บ่ล่ะลูกกินนม
ได้ค่ะ
โอ้โหลูกว่าโพดแท้
ลูกหนังหนาค่ะ หล่อพร้อม
โอ้ยคันตัวแม่เนี่ยนะผมให้ตัวลูกมันก็สองหมื่นเนี่ย
<laughs> แม่นค่ะ
ไปลูกไป เอาไปเป็นแม่พันธุ์อันนี้เป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูงเลยเด้อพี่น้อง นี่ครับสีเนื้อหนังผลบันทายเพิ่นต่อไปเบิ่งแม่ทองครับ ชุดต่อไปครับมาเบิ่งงัวทองครับพี่น้องนี่ครับเป็นงัวทองครับทองกับเจ้า ผ้ารวยนะครับได้สามเดือนกว่าครับแดงแดงครับพี่น้องแม่นี่เปิดจักบาทครับ
เปิดหมื่นแปดพันห้าค่ะ
หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยครับ
ค่ะ
ราคานี่ก็ต่อรองได้น้องนิด
ต่อรองได้ค่ะ ส่งฟรีสองร้อยโลค่ะ
สูงที่สองร้อยโลครับถ่ายสูงอะไรครับ
ร้อยสามสิบสามค่ะ
ร้อยสามสิบสามงัวลูกใดนะครับ
งัวลูกที่สามในท้องค่ะ
อ๋อลูกสามในท้องครับพี่น้องเคยมีลูกละสองโตนะครับพี่น้องแดงงามดีขนเหียนดีนะครับตอนนี้ท้องครับเจ้านี่ครับ
ค่ะ
นี่เจ้าผ้ารวยนะครับไอ้ยังก็พี่น้องนี่ครับนี่ดะ อ่ะงามๆนะครับวันที่ผสมนะครับวันที่หนึ่งมิถุนาหกเจ็ดกำหนดคลอดสิบมีนาหกแปดนะครับมีใบมีหลอดตัวท้องแล้วเนาะ
ตรวจท้องมีคลิปตรวจค่ะ
หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยครับพี่น้องราคาห้อง อ่ะจมูกดำโมฉีครับใบหูโบฉีครับเขาไหวแต่งน้ำเดิมทุกอย่างเด้อพี่น้อง ลูกสามในท้อง สีมะโพดไข่แดง อ่ะเล็บดีก็เท่าดีครับนุ่มกะตีเต่าเนาะ
ค่ะ นมสีเต้าค่ะ
คือมีแล้วพี่น้องยืนหาแดดกันเครื่องชั่วโมงนึง
<chuckles>
ได้ซ้ำนี่ละ อ่ะเครื่องดำนะครับเครื่องดำพ่วงห้างดำ นะครับค่าทุกกระท้อนกับประกันให้เนาะ
ค่ะ ประกันค่ะ
ท้องกับประกันให้เนาะ
ประกันค่ะ
หมื่นแปดห้าร้อยครับ เอาผู้ใดหางว่าทองครับเป็นง่วงกลางๆพี่น้องแต่ว่าสีนี่โพดตะละ
ค่ะ บ่แดงแต่แข้วค่ะ
เออแดงตะเขียวเขานะ เข้ากระแดงก็ได้เสียเข้า
<chuckles>
<laughs> อ่ะฟังนี่นะครับพี่น้องเออ เอาทุกถอนประกันให้ครับส่งชุดส่งจมประกันให้ ครับพ้นเหียนเหียน ท้องสามเดือนกว่าครับพี่น้องท้องใหญ่ๆก็งามงอแต่ก็เต็มนี่ตาหลังกว้างๆครับเบื้องทางยางน้องเพิ่น ครับ หนึ่งหมื่นแปดห้าร้อยนะครับราคาห้องส่งฟรีกัน อ่าสองร้อยโลเนาะ
ค่ะ
ง่วงก็จับได้บายได้แล้วพี่น้องหูเด้อให้เพิ่นยืนงามเพิ่นสิงามเพิ่นยืนเองเพิ่นยืนงาม ก็ได้ให้เพิ่นยืนเองนี่ครับ เบื้องทางยางน้องเพิ่น หลังกว้างๆได้งอเลย หมื่นแปดห้าร้อยนะครับเอาไปเลี้ยงเอาผู้ใดมีหยาหลายๆนะครับน่าจะยิ้วแยกลูกได้บ่โดนหรอกครับเบิ่งจากนมเพิ่น
นมเพิ่นยังบ่ทันได้ยุบอยู่ค่ะ
แมนนะครับทองสามเดือนกว่านะครับถ้าทองเจ็ดแปดเดือนกสิใหญ่กับอีกทองเพิ่น ครับเรียมโตดีอยู่เลิกดีอยู่เด้งอด สีได้พร้อม หมื่นแปดห้าร้อยนะครับ ราคาคุยกันได้นะครับตัดหลังเพิ่น เครื่องโบสนะครับ โอ้ขึ้มดีแห้งมือเนี่ย พอตัดหญ้าคือมันเป็นจังซี่ตรงนี้
<chuckles>
ตายง่วงคือขึ้มได้ <laughs> อ่ะพิกัดนะครับของง่วงตรงนี้อยู่บ้านหน้าแต่นะครับตำบลหน้าแต่อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนะครับกับเป็นกำลังใจให้หลายท่านนะครับทางเชียงใหม่เด้อนะครับน้ำท่วมทางอ่าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับแรงนะครับพี่น้อง
<chuckles>
อ่าเขาเขาว่าขึ้น <laughs> ตรงนี้
ค่ะ
ทางอำนาจคือเขามันจะเป็นแบบใหม่ๆพี่น้องบ่มีน้ำขังนะครับตกกับตกบ่แห้ง เอาครับโอ้สดดีตลอดหน้าตาเพิ่น ครับผมหูพี่น้องซื้อผู้เฒ่าผู้แก่เลี้ยงได้ข้อเตนะครับหู สองสามเดือนกว่า หลักหมื่นนะครับหนึ่งหมื่นแปดพัน ห้าร้อยนะครับเงินดิจิตอลใกล้ออกแล้วเอาหาราคาเบาๆมาฝากพี่น้อง
ค่ะ <chuckles>
นะครับ มือนี้ครบแล้วนะครับมาถูกใจตัวใดกะโทรมานะครับแม่ลูกโคมหนึ่งกะเอาซอยเอาไปเลี้ยงนะครับแม่เพิ่นก็ขึ้นแห้งกันละนะครับอ่ากับแม่ทองหนึ่งตัวนะครับมาจากบ้านหน้าแต่เด้ออ่าเบอร์ไลน์กะเบอร์โทรเลยเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ต่างประเทศบ่สะดวกโทรกะทักมาทางไลน์น้องนิดก็ได้นะครับ เฟซบุ๊กได้พิจารขึ้นให้ครับเป็นนิตยานะครับภาษาอังกฤษแล้วขึ้นให้อ่ะคลิปนี้ครับพี่จ้าปทุมราชครับน้องนิดนะครับกะจบคลิปเพียงนี้ครับสวัสดีครับน้องนิดครับ
สวัสดีค่ะ